พราวแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชมว่างามเหมาะสม ดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้ง พึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดี มีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง
อันต่อไปนี้อามาจะขอทำหน้าที่
เจ็บ
ในขณะที่พระฉันภัตตาหาร อามาก็ขอปรารภ ความปิติร่วมกันกับ ชาวชลประทานทั้งหมด คือชาวชลประทานนี่ประกอบขึ้นหลายส่วน ซึ่งหม่อมหลวงสุชาติคำภู ได้จัดให้ ลูกชลประทานมีความพร้อม ในการจะได้พัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป ท่านได้ทำให้เราที่อยู่ข้างหลังได้เห็น เมื่อมีการชลประทานเกิดขึ้น ท่านก็ได้จัดให้ สังคมภาคเกษตร มีความอุดมสมบูรณ์ มีความก้าวหน้า ทัดเทียมกับอารยนานาประเทศ เมื่อก่อนเราก็พึ่งแต่ ฝนฟ้า เมื่อมีฝนเราก็ทำนาฝนแล้งเราก็ยืนดูข้าว กล้าตาย แผ่นดินแตกระแหง ท่านได้ผลักดันเรื่องภาคเกษตรก้าวหน้าไปตลอด เมื่อท่านได้เห็นภาคเกษตรเป็นการต้องดูแลชาติบ้านเมือง ท่านก็มาดูแลเรื่อง ชีวิตของคน เมื่ออิ่มท้อง ก็ต้องมองว่า อิ่มไปเพื่ออะไร ถ้าอิ่มท้องแล้วไม่มีทิศทางที่ถูกต้อง ก็จะเอาท้องที่อิ่มนั้นแหละไปทำสิ่งชั่วร้ายได้ ท่านก็เลยมอง สิ่งเกี่ยวข้องกับชีวิต ด้านที่หนึ่งเรื่องการศึกษา การศึกษาถือว่าเป็นรากฐานอันสำคัญ เราจะสร้างอาคารหลังนี้ รากฐานที่สำคัญก็คือเข็ม แล้วก็อิฐแต่ละก้อน ขึ้นมาเป็นอาคารที่น่าใช้ หกสิบ ปี เป็นการรับรองคุณภาพ ของการบริหารงานของกรมชลประทาน ที่มาดูแลโรงเรียน ส่งผู้มีประสบการณ์ มาเป็นผู้จัดการในโรงเรียนนี้รุ่นแล้วรุ่นเล่า แล้วแต่ละรุ่นนี่เข้ามาเนี่ยมา เติมความงดงามให้กับโรงเรียนทั้งสิ้น ไม่ค่อยพบ คนของชลประทานเข้ามาอยู่โรงเรียนนี้ แล้วมาทวง ทวงความก้าวหน้าของโรงเรียน ดังนั้นเราชลประทานนี่เยี่ยมมาก ส่งผู้จัดการแต่ละคนมาเนี่ย มีแต่ความคิดก้าวหน้า ทำเรื่องต่างๆให้งดงาม ทำโรงเรียนให้เป็นที่น่าพัฒนาคน จนที่สุด คนทั้งหลายหลั่งไหลมา ในเขตนี้ มีโรงเรียนไหนของรัฐ ที่มาแข่งขันกับโรงเรียนชลประทานวิทยาได้ ไม่มีโรงเรียนใดเลยที่ดังๆและเก็บค่าเทอมแพงกันอย่างหูฉี่เลยอะ แล้วก็ได้คนกี่คน ทั้งๆที่ในยุคปัจจุบัน ประชากรของนักเรียนมีเท่าไหร่ เขามีค่าหัวกันทั้งนั้นนะ นึกว่าค่าหัวไปอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มาอยู่ตามในโรงเรียนนะแต่ไม่สามารถที่จะกระชากหัวใจชาวบ้าน แล้วเอาเด็กไปอยู่ในใต้สังกัดเขาได้ทั้งหมด โรงเรียนชลประทานวิทยา ดึงมาได้ปัจจุบันรู้สึกประมาณราวหกเจ็ดพันคนแล้ว น่าจะต้องมีทั้งหมื่นสักหมื่นคนนะ น่าทำให้ได้ผู้จัดการคนใหม่ต้องทำให้ได้สักหมื่นคน ทำไปเพื่ออะไร ขอให้เกียรติประวัติของชลประทานว่าสามารถทำโรงเรียนให้คนมาเรียนได้เป็นหมื่นคน ถ้าจะสร้างคนให้ก้าวหน้าเนี่ยก็คือ ต้องให้คนเนี่ยมี ความประพฤตินี่ย้อนยุค ความคิดต้องล้ำยุค ความประพฤติย้อนยุค เช่นโรงเรียนนี้ทุกคนรู้กันดี ว่าเป็นโรงเรียนรักความสะอาด ใครมาอยู่โรงเรียนนี้ต้องได้นิสัยความสะอาดกลับไป โรงเรียนนี้สร้างคนให้มีความขยัน ดังนั้นเมื่อใครมาอยู่โรงเรียนนี้ต้องมีความขยัน โรงเรียนนี้สร้างคนให้มีความซื่อสัตย์ ไปอยู่ที่ไหนรู้ว่ามาจากโรงเรียนเขาไว้ใจได้ ดังนั้นสะอาดขยันซื่อสัตย์ประหยัด เสียสละและกตัญญูเป็นนิสัยของโรงเรียนนี้ ต้องเอามาประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง ในคุณธรรมที่เรียกว่าเราประมวลสังเคราะห์ลงมาได้แล้ว ส่วนเรื่องความคิด เราต้องพัฒนาคนให้ก้าวไกล ในการที่จะมองโลกนี้ว่าเป็นโลกของการแข่งขัน ที่คนมีความพร้อมเท่านั้นที่จะครองสิ่งต่างๆไว้เป็นสมบัติของชาติบ้านเมืองต่อไป มาขอมีส่วนร่วมกับคำว่า หกสิบ ปีอย่างน่าภาคภูมิใจ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่มีส่วน จงได้ อิ่มใจกับการพัฒนาโรงเรียนทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ เราจะก้าวต่อไป เอาเลขคำว่า หนึ่งหมื่น ตามประชากรให้เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ได้ ส่วนเรื่องความประพฤติให้คนเขายอมรับ ออกจากโรงเรียนนี้เมื่อไหร่ โรงเรียนนี้พัฒนาคน ไม่ใช่เอามาเพื่อเป็น องค์ประกอบของธุรกิจของบางคนและบางกลุ่ม ขอให้ หกสิบ ปีเป็นฐานของความดีความงาม ให้ท่านหม่อมหลวงชูชาติจงมีความสุข แล้วพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ จะเป็นเรื่องท่านอาจารย์เลอศักดิ์ ท่านเป็นผู้ที่ผลักดันรู้ข่าวว่าอยู่ข้างหลังผลักดันได้สูงมาก แล้วก็อาจารย์วิทยาสมาหาร เรียกว่าปรับ สถานที่บรรยากาศของเราก้าวไกลในยุคของท่านไม่ใช่น้อยเลย แล้วมาถึงยุคอาจารย์จรูนพจน์สุนทร เป็นผู้จัดการเชื่อมั่นว่าท่านนี้พร้อมที่จะนำโรงเรียนก้าวไปสู่ปี หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ต่อไปเรื่อยๆ แล้วโรงเรียนนี้คำว่าหยุดและถอยหลังไม่มีขอความ ก้าวหน้าในการพัฒนาลูกหลานเราให้งดงาม จงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
คว มดี คนเรานี่ดีได้ ดีน้ำใจที่ให้แก่คนทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่ห่วง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้ กลืนกล้ำ